ไปล้างสมองคนหรือเปล่า ไปชักใยชีวิตคนหรือเปล่า หรือคนต้องหลับแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็อยู่ดีๆ สั่งให้เขาควักเงินในกระเป๋าของเขาออกมาให้คุณหรือเปล่า ผมจะบอกครับว่านั่นคือคอนเซปต์ที่คุณเข้าใจผิดผิดเกี่ยวกับการสะกดจิตหมดเลยครับ การที่คุณนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วมีคนเรียกคุณแล้วคุณไม่ได้ยินเสียงของใครเลย นั่นก็คือคุณโดนมือถือสะกดจิตอยู่ และในขณะเดียวกันเวลาคุณไปเดทกับคนรักของคุณ เวลาเขาพูดอะไรออกมาแล้วคุณก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเบลอไปหมด มีแค่คนคนนั้นอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือการสะกดจิตเหมือนกันครับ งั้นจริงๆการสะกดจิตมันคืออะไรหรอ การสะกดจิตคือการที่คนนั้นโฟกัสกับอะไรบางอย่างเข้มข้นมาก อยู่ในสภาวะที่ร่างกายและความคิดค่อนข้างผ่อนคลายครับ และปัจจุบันนะครับศาสตร์การสะกดจิตถูกประยุกต์มาเป็นศาสตร์การสะกดจิตบำบัด เพื่อใช้ทางการแพทย์ในการช่วยเยียวยา แล้วก็บำบัดอารมณ์เครียดความกลัวความกังวล การเสพติดต่างๆ ได้อย่างมากมายครับ และจริงๆเครื่องมือนี้ถูกใช้มาตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกแล้วนะครับในการช่วยเหลือคนหลาย ๆ คนที่เขาเจ็บปวดจากการเห็นสงครามกันมา ดังนั้นนะครับลืมไปซะครับกับไอ้คำว่าสะกดจิตแล้วมันเป็นเรื่องน่ากลัว และแค่ภายใน 2 วัน คุณก็สามารถสะกดจิตคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโอมนะครับหรินจงเจริญรัตน์นะครับ ตัวผมเองนะครับปัจจุบันเป็นนักสะกดจิตบำบัดมืออาชีพนะครับที่อยู่ในมาตรฐานของ IHA International Hypnosis Association นะครับและผมเองครับได้มีโอกาสร่วมงานทั้ง training ในองค์กรนะครับมากกว่า 500 องค์กร แล้วก็มากกว่าหมื่นชีวิตครับที่โอมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมา ตัวโอมเองนะครับจะเปิดหลักสูตรที่ชื่อว่า Emotional Hypnotic Therapy ครับเป็นหลักสูตรสอนที่คุณเป็นนักสะกดจิตบำบัดครับและสิ่งเหล่านี้นะครับเราเรียนรู้ไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คนครับเพื่อช่วยคนที่มีข้อจำกัดในตัวเอง ปลูกฝังข้อมูลดีๆเข้าไปในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นมิติของสุขภาพที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ครับสำหรับคู่รักที่ดีมากขึ้น หรือแม้แต่ความมั่นใจและการรักตัวเองก้าวข้ามความกลัวทั้งหมดในตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วย ถ้าคุณสนใจนะครับที่อยากจะมาเรียนรู้ศาสตร์ของการสะกดจิตครับมันเป็นศาสตร์ที่ปลอดภัยมากๆ มันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ และเป็นศาสตร์ที่น่าหลงใหลมากๆครับดังนั้นนะครับจัดเวลาดูครับแค่ 2 วันนี้มันอาจจะพลิกชีวิตคุณไปตลอดกาลก็เป็นไปได้ และที่สำคัญถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพ หลักสูตรนี้มีใบรับรองให้คุณเป็น Emotional Hypnotic Therapy Practitioner หรือนักสะกดจิตบำบัดอารมณ์ในระดับพื้นฐานได้เช่นเดียวกัน ไว้เรามาเจอกันในคลาสนี้ คลิกเข้ามาในลิงก์หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ เพราะผมบอกเลยว่าเพื่อนๆในคลาสนั้นสนุกสนานได้ความรู้และได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเชิงลึกกันมากๆ ลองดูนะครับ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ปลอดภัย ให้คุณได้ค้นพบตัวเองที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมครับ สวัสดีครับ